สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มาแล้วครับผม
ค่ะ
แนวทางตำลาว
ค่ะ
อาจารย์ นาคีโนครับผม
วงเล็บให้เพิ่นได้เถอะ
ครับ
คนหล่อ
โอ้
<laughs> ก็ไม่เชื่อว่าดาดอก
ครับ น้ำเชี่ยนเห็นรูปเพิ่นพร้อมเนาะ
เห็นรูปเพิ่นค่ะ
ครับ
แต่ว่าน้ำเชี่ยบ่ได้เอามาโซ่เด้อค่ะ
แมน
แต่เอ่อ บอกชื่ออยู่ค่ะ
ครับ
อาจารย์นาคิโนค่ะ
ครับ
เพิ่นหน้าตาดีค่ะท่านผู้ชม ดีทุกท่านล่ะค่ะ
แมน
แต่ว่าอันนี้พิเศษ
ครับ สำหรับแนวทางตัวเลขของอาจารย์พี่น้องชี่ก็จะเห็นผลงานเพิ่นแล้วครับ
ค่ะ
ห้าศูนย์และหกแปดครับผมว่าหัน
เพิ่นเข้าซี่หางวดแล้วเดิเฒ่า
แมนก้อนนั้นนั่น ก้อนที่จะนำมาลงคลิปอีก
ค่ะ
ก็ถือว่าสุดยอดครับผม ลงจริงเด้อครับพี่น้องลงจริงครับ
ค่ะ
ผลงานของเพิ่น
อืม
แล้วก็ในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องซี่ก็ อ่า
ตามหาเพิ่นอยู่เด้
ตามหาเพิ่นครับ
ค่ะ
อาจารย์ เพิ่นซื้อสร้างพงเด้อครับผม
ช่างพงเพิ่นมีไทยบ่น้อ
ชั่นพงอัน เพิ่นไปคอมเมนต์งวดว่าหันครับพี่น้องเนาะนี่
เห็นบ่เฒ่า นี่
นี่ครับผมเพิ่นไปคอมเมนต์ตำล่าวันที่ยี่สิบสองครับ เพิ่นว่าลาวพัฒนา เด่นหกหรือว่าวิ่งหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า
เต็มเต็ม
ครับเต็มเต็มเลขออกหกแปดครับพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นมาแล้วครับผม
เพิ่นเข้ามาในไลน์เฮาแล้ว
เข้ามาในไลน์แล้วครับผม
ขอบคุณอาจารย์อีกเด้อค่ะ
ครับ โอ้ฝนก็ตกลิ้นนำขอบพระคุณอาจารย์ครับผม
ค่ะ
แล้วก็แม่กทมสองถ้าพี่น้องที่ล่อครับผมเพิ่นท่านในมาครับพี่น้องเนาะ
อืม
ครับจังใด ก็เดี๋ยวสิลงให้อีกทีหนึ่งนะครับผมถ้าเพิ่นมาหรือว่าถ้าพี่น้องซี่ก็ พิจารณาเอากันแล้วกันครับ
เพราะว่าก็ก็สิลงไปก่อนนี่ มีแม่ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าน้ำเชียฟ้าวลงให้แม่แหน่อันแนวทางตัวใดแม่นๆเพิ่นสิบ่ทันน่ะนะ
แมน แมนแมนครับผม
เห็นใจเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
เอา เอาช่างพงก่อนบ่
ฉบับจริงให้เบิ่งก่อนเถอะ
ครับ นี่ครับผมเพิ่นส่งมาให้ช่างพงห้าบนล่าง ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด หกหกหกเจ็ด เพิ่นมาใหม่ได้อครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นจะ อ่ามาเก่าของในคอมเมนต์ล่ะครับผมบ่หันเพิ่นเข้าหกแปดครับ
ค่ะ
นี่ครับผมเดี๋ยว จึงคอยมาเบิ่งฉบับอ่าที่กอมาเชียร์หลอกลงมาให้สะอาดสะอาดหรือว่าชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ มาที่เลข อาจารย์นาคีโนครับผมตามเล่า
พอดีออกมาส่งของได้มาพอดี
ครับผม
ก็เลยได้อัดในรถ
แมน
เช่นเคยค่ะ
ครับ เอา นี่แหละครับผมผลงานของเพิ่นเกือบแตกสามตัวเด้อครับพี่น้องพิษแต่หกกับหาซื่อๆครับ
อืม โอ้ นี่แม่
มาเบิ่งกันงวดนี้ครับ อาจารย์
อ้าวมาแล้ว
แอดนาคีโน
ค่ะ
งวดนี้ครับผม เก้ากับศูนย์ ศูนย์กับเก้าครับพี่น้องเนาะ โอ้ทิศทางตัวเลขครับ ตั้งแต่น้ำเชี่ยปล่อยต่องวดกับมาเก่าแล้ว
อืม
ครับ ปิดท้ายอาจารย์นาคีโนครับผมศูนย์กับเก้า
แอด แอดยืนกับเก่าเลยเหรอ
เอ็ดยิงกับเก้า
ค่ะ
ว่าหันผ้ากันมาหา
วันนี้ส่วนกันเก่าด้วยค่ะ
ครับ ครับแล้วก็มาสองตัวครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าสองศูนย์สอง เก้าสามแล้วก็ศูนย์ศูนย์ อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะเก้าศูนย์ครับผม สามตัวครับว่าหันเกือบแตกได้ครับผมพิษแต้มเดียว งวดนี้ได้ศูนย์เก้าหนึ่งครับหมุนน้ำกลับน้ำครับพี่น้องเนาะ ครับ
เขาแต่ว่าเขาสูตรน้ำเชี่ยอยู่ดิ
เข้าแล้ว
ข่อยก็ลืมแล้วจักตัวใด <laughs> เออแต่ข่อยจำได้ว่าเก่า
แมนอยู่ เก้าเฮ็ดได้เก้า
อืม
ครับ
เก่าหนึ่งนี่น่าสิมีอยู่นี่ล่ะเฒ่า
แมน
แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยลืม
ลงไป
ว่าหันนี่
คลิป ร่วมเซียนมาหันได้ครับผมครับ
ว่าหันข่อยซ่อนเพิ่นอยู่หาศูนย์เด้
แมนแมน
อืม
บ่เดี๋ยวมานำครับผม พี่น้อง เอฟ ซี ลองไปเทียบเบิ่งว่าชนกันตัวใดว่าหันชนกันหาศูนย์
ค่ะ เดี๋ยว ถ้าน้ำเชี่ยเขานี่สิปล่อยให้ เอฟ ซี นำต่องวดเลย
<laughs> อาจารย์น้ำเชียนี่
บ่ดอกแอด
แอดป่ะ แอดมิน
แอดน้ำเชี่ย
<laughs> แอดน้ำเชีย
<laughs> ว่าเป็นอาจารย์ค่ะ
ครับ
อยากให้ เอฟ ซี ถืกเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่มักเฮ็ดสูตรก็ได้ค้นคว้าหาให้เพิ่น
ครับ
เพราะว่างานเฮาเนาะ
แม่น
ค่ะ มักพร้อมค่ะ
บนรางเด้อครับพี่น้องบนรางครับ อาจารย์นาคิโน
ค่ะ
ครับ
มาบาดนี้
อาจารย์พงษ์ว่าหันเพิ่นเขาหกแปดมาไหมครับผม
ค่ะ
ครับ
ว่างนี่ได้บ่เฒ่า
แม่น
อ้าว
ตำลาวช่างพงครับพี่น้อง
ค่ะ
เด่นบนล่างห้าเด้อครับพี่น้องครับผมต้องหัน เลขเพิ่นจะบ่มานำกันอย่าลืมว่า หาผู้หนึ่งไปบนผู้หนึ่งไปล่างก็ได้นี่ เพิ่นคอมเมนต์ว่าหันครับผมอ่อน
งวดก่อน
งวดว่าหันแม่น เบิ่งวันที่แล้วครับผมเพิ่นคอมเมนต์สองวันที่แล้วก่อนเลขออก
ค่ะ
งวดวันที่ยี่สิบสอง
ขอบคุณเอฟซีเด้อค่ะที่เพิ่นเข้ามาในไลน์มาบอกแนวทาง
เลขออกหกแปด ครับ
เอฟ ซี เนาะ
แม่น
ค่ะ
งวดนี้ครับผม ครับเพิ่นมาแล้วครับผมบาทนี้ เด่นบนล่างห้า ห้าห้าห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็เบิ้ลครับพี่น้องเนาะหกหกเจ็ดเจ็ดครับ เอาพิจารณาเบิ้งครับเพื่อว่าเพิ่นมาบนคือเก่าว่าหันเพิ่นมาบนแต่ว่าในส่วนของอาจารย์นาคิโน่เพิ่นก็ไปทั้งบนทั้งล่างครับ เขาทั้งบนทั้งล่าง
คลิปนี้มีสองสำนักเนาะเฒ่า
ครับ มีสองสำนัก
ค่ะ
พิจารณาเบิ้งครับผม ครับพี่น้องครับผมหลังจากที่อัดคลิป อ่าอาจารย์นาคีโน่กับ ช่างพงครับผม
ค่ะ
แม่เพิ่นส่งมาด่วนๆครับผม
ค่ะ
ตำราแม่กทม
แม่เพิ่นโอ้ยเฒ่านี่แม่
อย่าลืมครับพี่น้องเลขวิ่นกันในนี่ละครับ
อืม เขาดีอยู่เดะ
เอา แม่นมาแล้วครับผมบาดนี้ แม่กทมสอง งวดนี้ครับผม
เอา
ครับสองแปดศูนย์เก้าห้าครับพี่น้องสองแปดศูนย์เก้าห้า ครับเป็นเลขวิ่นกัน เลขเด่นแต่ว่าเพิ่นดึงลงมาคือ เก้ากับสองนะครับผมเป็นเลขวิ่งเลขเด่น ครับ ก็มาเชื่อกันเลย ประกบอยู่ในชุดที่เพิ่นเด่นนี่แหละครับผม เก้าสอง เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าห้าครับผม ที่เพิ่นโทรมาเพิ่นว่าเพิ่นมักเก้าแปดได้ครับผมครับเพิ่นให้ระวังเก้าแปดไว้ สองแปด สองห้า สองศูนย์และเบิ้ลจักตัวหนึ่งครับพี่น้องเนาะเก้าเก้าครับนี่ นี่แหละครับผม สามสำนักครับผมมาด่วนๆแม่กทมสองเด้อครับผมชนเก่ากัน ครับพี่น้องครับผมครับถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมครับคลิปนี้กะมา สามสำนักครับพี่น้องเนาะครับตอนแรกกะนาคีโน่เพิ่นกะ ส่งมาแล้วกะมาสั่งพงครับผมล่าสุด แม่กทมสองเพิ่นส่งมาให้ด่วนๆกันเลยเอามานำเสนอเป็นคลิปรวมในสามสำนักนี้เด้อครับพี่น้องพิจารณาเบิ่งครับพี่น้องเนาะครับแนวทางตัวเลขในงวดวันที่ ยี่สิบห้าสิงหาคมหกสิบแปด อย่าลืมเด้อครับพี่น้องร่วมเซียนลงไปแล้วครับผมพอไพบูลย์ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะมื้อนี้มีแต่ทีมงานที่เด็ดทั้งนั้นเด้อครับผม ก็ติดไว้ครับพี่น้องกับแนวทางตำเล่ากับน้ำเชียร์พารวยเด้อครับผมทางช่องทาง YouTube เท่านั้นครับผมครับท้ายคลิปนี้ ขออวยพรให้พี่น้องพี่โชคดี ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสิบแปด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้เอฟ
ครับ
ซี ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วน้ำเชียกับกองมาเชียขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน ขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งเด้อค่ะสามอย่างนี้ สบู่เซรั่มท่านา เซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้าย แป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่ง
ครับ
แป้งตลับนี่เบอร์สองขายดีมากค่ะท่านผู้ชม ต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดี แต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาแตหนาเซรั่มนี่
ครับ
แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเฒ่า
แม่น
ค่ะ เซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะ หัวปั๊มคือจัง ครีมทาผิว
ครับ
ค่ะ หัวปั๊มครีมทาผิวกะ ใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายนำเชียร์เพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุด ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบไหมเถอะ
ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสามครับผม
ค่ะ
ครับจะขึ้นนำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ได้ครับผม
ค่ะถ้ารู้สึกว่าแพ้คัน หรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ ค่ะ ให้ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็ คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีม ค่ะ น้ำเสียก็ทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมา อ่าใช้กระจ้างกับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้แหละ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะเซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เพิ่น
ครับผม
กลับขึ้นมา
รอบสองรอบสามเนาะ
อืม
ครับ
รอบสามแล้วค่ะท่านผู้ชมเซรั่มทาหน้าค่ะเพิ่นว่าเพิ่นใช้ดี สบู่ก็ใช้ดีแต่ว่าเพิ่นแบบว่า เอ่อ มันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ